เมื่อกี้นะคะ คลิปที่แล้วเราก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงแขกบรเทศสองชั้นชั้นเดียวแล้วก็ออกลูกหมด ทีนี้อาจารย์มีเพลงเพิ่มสำหรับฝึกนะคะ ก็คือเพลงลาวเล่นน้ำเหมือนที่บอกไปในคลิปของซอด้วงก็คือเป็นเพลงอัตราจังหวะสองชั้น เพราะฉะนั้น เอ่อมันก็จะต้องเอ่อมันก็จะไม่เร็วมาก แล้วก็จะมีบาง คันชักที่อาจจะ แปลกประหลาดนิดนึง เพราะว่ามันจะมีช่วงที่เป็นจังหวะยก เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่ามันจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวฟังอาจารย์ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยลองมาสีพร้อมกัน หนึ่ง สอง ชิงฉับ อ่ะ อันนี้อาจารย์ไม่ได้กลับต้นนะคะ แต่ว่าเวลาเล่นก็คือเราก็ต้องกลับต้นก็คือซ้ำตั้งแต่แรกอีกรอบนึง ทีนี้เรามาดูคันชักกันนะคะว่าเอ่อมันมีแตกต่างยังไง เริ่มแรกก็คือโดเรมีจะเป็นออกออกเข้า เพราะว่าโน้ตมีแค่สามตัวนะคะ เอ๊ะ เห็นไหมออกออกเข้า โดเรมี ต่อนะ ซอน ตัวนี้เป็นจังหวะยก เพราะฉะนั้นเราก็จะสีคันชักออกมา แล้วก็หยุด เราจะไม่สียาวนะคะ เพราะเป็นจังหวะยก หยุดแล้วนะ เดี๋ยวเราฟังอีกรอบนึงนะ เก็บคันชักเข้ามาใหม่ เมื่อกี้เห็นอะไรไหม วันนี้มีคันชักเข้า เข้า เข้าไปก่อนใช่ไหมคะ ลองดูนะ อ่า อ่า วรรคนี้ มีเล มีเล โด ลาเข้า เสียงซอนคือใช้คันชักเข้านะคะ อีกครั้งหนึ่งนะ มีเล โด ต่อนะ มีมี ออกออกเข้า หยุด อ่า เห็นไหมว่ามันมีคันชัก เอ่อ ไม่ใช่แค่ออกเข้าออกเข้าปกติ มันจะมีออกแล้วก็หยุดเก็บเข้ามาใหม่เข้าออกออกเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวลองสีพร้อมกันอีกครั้งนะคะ ตั้งแต่แรก หยุดเอาใหม่ เว้นสองห้องหนึ่งสอง หยุด สองห้อง หนึ่งสอง สองห้องหนึ่งสอง กลับต้นนะ สองห้องหนึ่งสอง หนึ่งสอง ต่อไป หนึ่งสอง สองห้องนะหนึ่งสอง อ่ะนี่ก็จบแล้วนะคะสำหรับเพลงลาวเล่นน้ำเด็กๆลองไปฝึกดูนะคะว่าเล่นได้หรือไม่ได้ยังไงถ้าไม่ได้ก็กลับมาดูคลิปใหม่นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ